ฝากไม่ง่ายไว้กับเพื่อนแล้ววิ่งขึ้นทางทางขวานาฬิกา ยัง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ มา ที่ไทยที่รักสงบ แต่เคารพไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเรือนทุกอย่างเป็นชาติทวี ฮัลโลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
วันเดียวนะครับ เป็นวัน วันที่แปด รุ่นที่สอง ในการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีคุณครูที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเป็นคุณครู วันนี้มาเป็นผู้กำกับลูกเสืออยู่ในค่าย เราอาจจะเรียกว่าวิทยากร วิทยากรที่อยู่ข้างหลัง กับผู้เข้ารับการอบรมคือพวกเราคือเนตรนารีที่อยู่ข้างหน้าคุณครู สองฝ่าย ฝ่ายหลังนี่คือฝ่ายให้ความรู้ ฝ่ายชี้แนะ ฝ่ายที่อยู่ด้านหน้าคือฝ่ายรับความรู้และฝ่ายปฏิบัติ ทั้งสองฝ่ายนี้ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ถ้าฝ่ายให้ความรู้ไม่ให้ความรู้ ฝ่ายปฏิบัติพร้อมปฏิบัติงานก็ไม่สำเร็จ ถ้าฝ่ายปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติ แต่ฝ่ายให้ความรู้ก็ให้ความรู้ แต่ไม่ปฏิบัติก็ถือว่าไม่สำเร็จ ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจะต้อง ทำความเข้าใจและร่วมมือร่วมใจกันให้ภารกิจในวันนี้ได้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี มีการวัดผลประเมินผล นะครับ เดี๋ยวจะพูดในที่ประชุม เพราะว่าเนื่องจากว่าคนเราหมู่มาก วิทยากรประจำวัน พิธีกรประจำวัน นัดหมายเวลาเท่าไหร่กี่นาทีก็ขอให้ตรงกระฉับกระเฉงว่องไว นั่นคือประการที่สอง ต้องคล่องแคล่วว่องไว เพราะพวกเราอยู่ในวัยหนุ่มสาว
ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับได้รับเครื่องหมายรูปแบบสามท่อนแล้วนะครับอดีตการทำงานท่านเป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษานะครับสำนักฟาร์มมแม่โจ้นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และเป็นผู้อำนวยการค่ายแทนคุณแห่งนี้ด้วยเป็นเจ้าของสถาน นะครับ ฮัลโหลท่านยังมี ปัจจุบันนี้ท่านเป็นข้าราชการบำนาญนะครับเกษียณอายุแล้วท่าน ไปทำ กิจการเป็นเจ้าของสนามบินเล็กนะครับชื่อว่าสนามบินเชียงใหม่แอร์สปอร์ตนะครับ ครับ อ้าว นะครับตอนนี้ท่านพร้อมแล้วนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรมิ่งขวัญแดงสุวรรณได้พบกับพวกเราครับขอเสียงปรบมือครับกราบเรียนเชิญครับ
เสียงแจ๋วๆเสียงใสๆแล้วเนาะตื่นเต้นเจอสาวๆน่ารักมากแอบดูตั้งแต่ตอนเช้า เห็นไม่ได้มีคนเดินเชื่องช้าเดินอย่างรวดเร็วขยับร่างกายให้ไว เพราะว่าพอเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงมักจะถูก คนเขาเรียกว่าปรามาสหรือว่าดูถูกว่าผู้หญิงทำอะไรไม่ได้จริงๆไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่ต่างจากผู้ชายเพียงแต่ร่างกายเราอาจจะต่างจากผู้ชายจริงๆแล้วผู้หญิงเข้มแข็งกว่า เข้มแข็งกว่าผู้ชายเยอะถึงเวลาเกิดเหตุการณ์เหตุด่วนเหตุร้ายจริงๆผู้หญิงจะเป็นคนที่คิด นะคิดแล้วก็ไตร่ตรองว่าจะทำอะไรเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ผู้ชายก็คู่กันทำให้โลกนี้สามารถจะเดินได้อย่างเข้มแข็งนะคะแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะผู้หญิงแล้วก็อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอวันนี้ก็ดีใจที่เจอพวกเรานะคะในนามของค่ายแทนคุณมหาวิทยาลัยแม่โจ้ยินดีต้อนรับลูกๆที่น่ารักคาดว่าการเรียนรู้จะไม่ต่างจากผู้ชายเมื่อวานเพราะว่าเห็นขยับตัวแล้วก็เสียงดังฟังชัดนะคะแล้วก็ดูภาพโดยทั่วไปนับได้ว่าเป็นโรงเรียนที่นักเรียนมีระเบียบวินัยในระดับต้นๆของการมาเข้าค่ายที่นี่แต่ละปีก็จะมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ โรงเรียนรวมทั้งหมดน่าจะเป็นหลายร้อยโรงเรียนละที่ผ่านค่ายตรงนี้ เป็นแสนคนนะคะก็ถือว่าพวกเราโชคดีที่ได้มาเดินตามเขาวิชาเดินป่าศึกษาธรรมชาติหมายความว่าเราจะไปเดินดูต้นไม้ต้นไร่ ดูสารพัดอย่างที่เป็นฐานการเรียนรู้ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราเรียกว่าศาสตร์พระราชา ซึ่งค่ายอื่นไม่ได้มีแบบเราก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ อาจารย์ใหญ่ รู้ว่าทรงศักดิ์จะเรียกอาจารย์อะไรดีอาจารย์ใหญ่เนาะหรือน้องใหญ่ของอาจารย์มิ่งขวัญซึ่งทำงานด้วยกันมา นานมากแล้วก็เป็นเหมือนคนที่ช่วยสร้างให้ค่ายนี้เป็นค่ายที่มีคุณภาพเพราะอาจารย์ทรงศักดิ์จะเป็นพิธีกร ชุมนุมรอบกองไฟ เสียดายที่เราไม่ได้มาทำกิจกรรมนี้แต่ก็ไม่เป็นไร ไปตามสถานการณ์ที่ว่าปรับตัวตามสถานการณ์ พื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่าโครงการพัฒนาบ้านโปงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นป่าที่เป็นธรรมชาติจริงๆเราจะเห็นต้นบอนนะคะต้นไม้ต้นหญ้าที่อยู่ขึ้นริมลำน้ำซึ่งจะเป็นฐานการเรียนรู้อาจารย์มิ่งขวัญจะไม่บอกว่าคืออะไรแต่จะให้สำนักงานประปาก็ดูดน้ำจากลำน้ำปิงไปทำให้น้ำสะอาด หลายคนไม่รู้ว่าที่นี่ก็คือแหล่งกำเนิด
รีบเดินหน่อยนะ
อันนี้ นะครับอันนี้เป็นห้องนิทรรศการรักดินน้ำป่า ศาสตร์พระราชาป่าบ้านโป่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้นายหมู่สิบคน นะครับนายหมู่สิบคน เดิน ให้ใกล้ครูแล้วคนอื่นก็ตามมานะครับเพราะว่าครูจะได้อธิบายแล้วก็นายหมู่จะได้พูดต่อว่าบางคนอาจจะไม่ฟัง อันนี้คืออ่างเก็บน้ำเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของจริง งวงช้าง แล้วก็เห็ดถอบเดินชิดมานะเดินแล้วก็ คนที่ยังไม่ได้เห็นเห็ดถอบดูไป นะครับ ไปยูเทิร์น
ฝาก YouTube ด้วยค่ะ ว่าหนูไปลง YouTube นะ
ก็บวชบวชอะไรครับ บวชพระ บวชชี บวชเนน อ่ากล้วยบวชชี นี่ นะครับคำว่าบวชพระ บวชต้นไม้นะครับ มีเป็นกุศลบกุศโลบายของ ชุมชน นะครับคนที่เป็นพระคนที่เป็นเนนนะครับคนที่บวช นะคนไทยเราที่นับถือศาสนาพุทธจะไม่ฆ่าจะไม่ทำร้ายจะไม่ ทำให้พระ บาดเจ็บ ถือว่าเป็นบาปอย่างยิ่งเลย นะครับถ้าเป็นภาษาพื้นเมืองเขาบอกว่า ฆ่าแมวนะครับฆ่าแมวนะถ้าฆ่าแมวเหมือนกับฆ่าตุ๊ มันบาปเหมือนกันฆ่าหมา อ่าถ้าฆ่าหมาเหมือนกับฆ่าเณรคือเขาป้องกันให้คน อ่า จิตใจอำมหิตอ่ะมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคราวนี้ต้นไม้ก็เหมือนกันเขาก็ทำพิธีบวชป่าบวชต้นไม้เป็นกุศโลบายให้ชาวบ้านนะครับ ให้ชาวบ้านได้รักป่าไม่ทำลายไม่ตัดต้นไม้ตรงนี้ นะครับจากห้องนิทรรศการนักเรียนคงจะเห็นนะครับมีพระจริงๆเป็นพิธีการจริงๆนะครับอันนี้ทำมาหลายปีแล้วพอมาดไปแบบนี้นะครับต้นไม้มันใหญ่ขึ้นมามันไม่ขาดนะครับบางต้นมันก็ติดไปเลย ธรรมชาติของนก
เคยเห็นนกเขาขวัญจากต้นไม้แล้วฟันหนูลงไป
หมู่หนึ่งได้รางวัลชนะเลิศ อ่าเดินมาเลยครับ
มันจะชนกู เพิ่งเห็นว่าครูต้อมมา
เพราะว่าตรงไปมันจะ
กิ้งลง เหมือนนักเลง ใจของเราสุดยอดมากค่ะ ถ้ามันออกมาก็บีบคอหนูแล้วเนี่ย มันก็บีบคอหนูแล้วเนี่ย